ของพระเจ้า ในเช้าวันนี้สดุดีบทที่ สี่สิบเก้า นะครับ ความจริงที่ผู้คนหลงลืมมันไป ในพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้จะเปิดเผยความจริงประการที่พระองค์ที่ผู้คนเนี่ยหลงลืมไป พระองค์จะให้ข้อคิดอะไรแล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เราจะมาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ เราจะมาอ่านกันเลยนะครับสดุดีบทที่ สี่สิบเก้า นะครับ ก็เป็นบท ประพันธ์ของตระกูลโครา อีก บทหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไป ชนชาติทั้งสิ้นเอ๋ยจงฟังข้อความนี้ ชาวพิภพ ทั้งปวงเอ๋ยจงเงี่ยหูฟัง นะประกาศให้ฟัง เรียกร้องให้ฟัง ถ้อยคำที่เป็นความจริง ข้อที่สองนะครับ ทั้งคนฐานะต่ำและคนฐานะสูง ทั้งเศรษฐี และยาจกด้วย ปากของข้าพเจ้าจะเผยปัญญา การภาวนาของจิตใจข้าพเจ้าคือความเข้าใจ ข้าพเจ้าจะเอียงหูฟังสุภาษิต ข้าพเจ้าจะแก้ปริศนา ของข้าพเจ้า ให้เข้ากับเสียงพิณเขาคู่ ทำไมข้าพเจ้าจะต้องกลัวในความ ในคราวลำบาก เมื่อความชั่วของผู้ข่มเหงรายล้อมข้าพเจ้า คนที่วางใจในทรัพย์สินของตัวและโอ้อวดความมั่งคั่งมากมายของตน แน่ทีเดียวไม่มีคนใดไถ่พี่น้องของตนได้ หรือถวายค่าไถ่ตัวเขาแด่พระเจ้า เพราะค่าไถ่ชีวิตของเขานั้นแพง และไม่เคยพอเลย ที่จะให้เขามีชีวิตตลอดไปและไม่ต้องเห็นหลุมมรณะ เพราะเขาจะเห็นความขออภัยเพราะเขาจะเห็นว่าคนมีปัญญาก็ตาย คนโง่กับคนเขลาก็พินาศเหมือนกัน และละทรัพย์สินของตนแก่ผู้อื่นแก่คนอื่น หลุมศพของพวกเขาเป็นบ้านของเขาเป็นนิจ เป็นที่อาศัย ของเขาทุกชั่วชาติพันธุ์ ถึงเขาเคยเรียกที่ดินของตัวตามชื่อของตน มนุษย์แม้มั่งคั่งก็ไม่อาจยืนยงอยู่ได้ เขาก็พินาศเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉาน นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นกับคนโง่เขลา และกับคนที่ติดตามเขา คือพองใจคำพูดของเขา เสลา ข้อที่สิบสี่นะครับดังแกะ พวกเขาถูกกำหนด ไว้ให้แก่แดนคนตายมัจจุราชจะเป็นผู้เลี้ยงแกะของเขา คนเที่ยงธรรมจะมีอำนาจเหนือเขาทั้งหลายในเวลาเช้า และรูปร่างของเขาจะเปื่อยสิ้นไป แดนคนตายจะเป็นบ้านของเขา แต่แน่ทีเดียวพระเจ้าจะทรงไถ่ชีวิตข้าพเจ้า จากเงื้อมือของแดนคนตาย เพราะพระองค์จะทรงรับข้าพเจ้าไว้ เสลา ข้อที่สิบหกนะครับอย่ากลัวเมื่อผู้หนึ่ง มั่งมีขึ้นเมื่อศักดิ์ศรีของ บ้านเขาเพิ่มพูนเพราะเมื่อเขาตายเขาจะเอาอะไรไปไม่ได้เลย ศักดิ์ศรีของเขาจะไม่ลงไปกับเขา แม้เมื่อเขามีชีวิตอยู่เขานับว่าตัวเองสุขสบาย และแม้คนยกย่องเขา เมื่อเขามั่งคั่งขึ้น เขาจะไปอยู่กับพวกบรรพบุรุษผู้ซึ่งจะไม่เห็นความสว่างอีกเลย มนุษย์แม้มั่งคั่งแต่หา ขออภัยแต่หากปราศจากความเข้าใจเขาก็พินาศเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เอเมนขอบพระคุณพระเจ้านี่คือสดุดีบทที่สี่สิบเก้านะครับ หนึ่งถึงยี่สิบ เราเห็นถึงความจริงที่ คนจำนวนมากเนี่ย หลงลืมไป ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลาง สิ่ง ที่เป็นของโลกใบนี้นะครับวัตถุสิ่งของ คนก็พยายามที่จะหาความมั่งคั่งร่ำรวยพยายามที่จะหาเงินหาทองหาวัตถุสิ่งของมาครอบครอง หาสมบัติ มาครอบครอง แต่เขาลืมไปว่า วันหนึ่งเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วไม่สามารถที่จะพาสิ่งไหน พาอะไรไปได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับไม่มีอะไรไปได้เลยนะครับพี่น้องนี่คือความจริงเนาะ ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า จงฟังถ้อยความเหล่านี้ นะครับทั้งคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยฐานะ มีฐานะที่โอ้มีความเพียบพร้อมหรือคนที่ไม่มีอะไรเลยนะ ในจงฟังนะครับ แล้วก็ พระธรรมของพระเจ้าบอกว่า คนที่วางใจในทรัพย์สมบัติของตัวและโอ้อวดความมั่งคั่งมากมายของตน คือ คนเหล่านี้ที่ยกตัวเองหรือ วางใจในทรัพย์สมบัติเงินทองหรือความมั่งคั่งของตัวเองเนี่ย เขาบอกว่าคนเหล่านี้ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ พี่น้องหลายๆครั้งชีวิตของผู้คนเนี่ยมักจะรู้สึกว่าโอ้คนนั้นมีคนนั้นเป็นคนนั้น ครอบครองอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็อยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะได้เหมือนกับเขา แล้วก็ในที่สุดก็ถูก เหยื่อล่อของซาตานล่อลวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำอาชีพไม่สุจริตทำที่อาชีพที่ไม่ถูกต้อง นะครับแล้วก็ ในที่สุดก็ ล้มลงในบาปเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ ทำให้ผู้คนเนี่ยหลงไปจากทางที่ถูกต้องของพระเจ้า ในข้อที่เจ็ดบอกว่า ถึงแม้ว่าคน พยายามที่จะ มีเงินมีทองหรือมีความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย แต่ว่าไม่มีคนใดที่จะเอาทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นเนี่ยไถ่ชีวิตของตัวเองแด่พระเจ้าได้ไม่สามารถที่จะเอาความมั่งคั่งร่ำรวยหรือเงินทองที่มีอยู่เนี่ยนะครับ มาซื้อชีวิตที่มาซื้อชีวิตจากพระเจ้าได้ มาซื้อชีวิตของตัวเองที่วันหนึ่งจะต้องตายวันหนึ่งจะต้อง จากโลกนี้ไปก็คือไม่สามารถที่จะซื้อชีวิตนิรันดร์ได้ไม่สามารถที่จะซื้อชีวิตอมตะได้ นี่คือความจริงนะครับ เพราะอะไรในพระธรรมของพระเจ้าข้อที่แปดคือเพราะค่าไถ่ชีวิตของเขานั้นแพงและไม่สามารถที่จะ จ่ายให้ครบได้ แพงมากนะครับ คือความดีความสามารถของมนุษย์ความมั่งคั่งร่ำรวยของมนุษย์ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าไถ่ นี่คือพระธรรมของพระเจ้า นะ ในพระธรรมสัญญาใหม่ก็บอกว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย ค่าจ้างของความบาปคือความตายก็คือวันหนึ่งที่ เราจะต้องเจอนั่นก็คือความตายและเราไม่สามารถที่จะจ่าย อะไรได้ได้อะไรต่างๆได้เลยเพื่อที่จะไม่ตาย ไม่มีเลยนะ เราจะต้อง จากลงไปไป นี่คือความตายความตายก็มีทั้งตายฝ่ายร่างกาย ตายฝ่ายวิญญาณก็คือ วันหนึ่งเมื่อจากโลกนี้ไปจะต้องพิพากษาพี่น้องครับ การ ที่จะต้องไปแดน คนตายอย่างทุกข์ทรมานนั้นเป็นการตายครั้งที่สองนั้นเราไม่ต้องการที่จะไปเชิญ กับสถานการณ์แบบนั้นเอเมนนะครับแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าในพระธรรมของพระเจ้า ใน ข้อ ที่สิบห้านะครับเขาบอกว่าแต่แน่ทีเดียวพระเจ้าทรงไถ่ชีวิตข้าพเจ้าจากเงื้อมือของแดนคนตายเพราะพระองค์ทรงรับข้าพเจ้าไว้ นี่คือ พระเมตตาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้กับ มนุษยชาติแล้วก็ให้กับพวกพวกเราทุกคนก็คือพระองค์ประทานพระเยซูคริสต์มาเป็นค่าไถ่มาเป็นผู้ รับโทษบาปพระองค์ทรงตายแทนเราเราไม่ต้องตายแต่พระองค์ทรงตายแทนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระองค์ทรง ช่วยเราไถ่เราจากเงื้อมือมัจจุราชหรือแดนคนตายนั้น พี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าในเวลานี้ที่ นี่ความจริงเรื่องนี้ปรากฏแล้วก็เปิดเผยกับเราแล้วก็ถูกประกาศออกไปเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ผู้คนในประเทศของเราก็ได้ยินได้ฟังเรื่องนี้จำนวนไม่น้อยแต่ว่ายังไม่ได้ เข้าใจหรือไม่ถูกอธิบายอย่างครบถ้วน นะครับ ความจริงก็คือข่าวประเสริฐคือพระเยซูคริสต์ที่มาไถ่โทษให้กับมนุษย์นั้นเป็น เป็น คือมนุษย์ไม่สามารถที่จะเอาความดีการทำบุญทำทานการปฏิบัติตามหลักศาสนาไม่สามารถที่จะ ทำได้ ไม่สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นมา จ่ายค่าไถ่ ได้เลยนะครับ มีเพียงพระเยซูคริสต์ ผู้เดียวเท่านั้น ทำไมถึงมีเพียงพระเยซูคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นเพราะว่าพระองค์ทรงเป็น ผู้ พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ ที่บริสุทธิ์ คือพระเยซูคริสต์ไม่ได้เกิดจาก ผู้หญิงและผู้ชาย แต่เกิดจากเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์จึงเป็นมนุษย์ผู้เดียวที่บริสุทธิ์ไม่มีบาปมลทินใดๆและพระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน พระองค์ทรงยอมตาย และพระองค์ทรง เป็นขึ้นจากความตายในวันที่สามพี่น้องนี่คือผู้เดียวที่ที่มี ในเวลานี้ แล้วก็ตลอดไป เราเชื่อในพระองค์ที่เป็นผู้ผู้เดียวที่ไถ่โทษ ให้กับชีวิตของเราได้ เอเมนไหมครับ พี่น้องนี่คือความจริงที่ผู้คนก็หลงลืมไปและผู้คนพยายามที่จะแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศแล้วก็มุ่งไปที่จะครอบครอง วัตถุสิ่งของในโลกใบนี้แต่เขาก็ลืมไปว่าวันหนึ่งที่ต้องจากโลกนี้ไป วันหนึ่งที่จะต้อง ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้เลยนะครับพระธรรมของพระเจ้าบอกชัดเจนเลยว่าความมั่งคั่งร่ำรวยวัตถุสิ่งของสิ่งที่ยึดของครอบครองนั้นวันหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของนะที่ดินก็ชื่อของตัวเองเงินในบัญชีก็ชื่อของตัวเอง ทรัพย์สินสิ่งของต่างๆที่ครอบครองในชื่อของตัวเองวันหนึ่งเนี่ยนะเมื่อจากโลกนี้ไปไม่สามารถที่จะเอาไปได้เลยแล้วก็ทรัพย์สินสิ่งของเหล่านั้นก็จะถูกมอบให้กับคนอื่น คนอื่นก็จะมาครอบครองคนอื่นก็จะมา เป็นเจ้าของแทน น้องครับนี่คือความจริง แล้วเราจะ ไปยึดครองหรือไปแสวงหาสิ่งเหล่านั้น ทำไมนะ แล้วเราไม่ต้องไปทำมาหากินเราต้องไปหาเงินหาทองเลย เราไม่ต้องครอบครองไม่ต้องไม่นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พระธรรมของพระเจ้ากำลังบอกก็คือว่า เราสามารถที่จะครอบครองเราสามารถที่จะมีทรัพย์สินสิ่งของเหล่านั้นได้เราสามารถที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นได้แต่ไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง แต่เพื่อพระนามของพระเจ้าหรือ เพื่อแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องครับคริสเตียนเราสามารถที่จะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยได้ไม่ใช่ว่าเอาเป็นคริสเตียนแล้วอ๋อไม่ต้องร่ำรวยไม่ต้องเป็นคนมั่งคั่งเป็นคนยากจนเป็นคนลำบากตลอดไปไม่ใช่นะครับแต่ว่า เรามั่งคั่งร่ำรวยไปเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงกิตติยศหรือเพื่อเอาจะมาเป็นโอ้ฉันได้ความมั่งคั่งร่ำรวยเพราะว่าพระเจ้าโปรดปรานพระเจ้าอวยพรพระเจ้าประทานสิ่งแสดงว่าฉันต้องเอ่อเป็นผู้ที่พิเศษ วันหนึ่งที่จากตรงนี้ไป ก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้า ไม่ใช่นะ แต่การที่ได้ไปอยู่ กับพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์นั้น ไม่ได้เป็นเพราะ พระพรมากมายที่พระเจ้าประทานให้แต่เป็นเพราะความเชื่อที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ แต่การที่เราได้รับพระพรก็เพื่อที่จะเป็นพระพรต่อคนรอบข้างพระพรต่อคนอื่นๆ เพื่อที่จะเป็นกำลังในการทำภารกิจการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปให้กับคนรอบข้าง ในพระธรรมของพระเจ้าพันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่หกข้อที่สิบเก้า ยี่สิบกล่าวไว้ดังนี้นะครับพระเยซูคริสต์ตรัสว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเอง ไว้ในโลก ที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจทะลวงลักเอาไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อ ตัวพวกท่านเองไว้ในสวรรค์ ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัดและที่ไม่มีขโมยจะทะลวงลักเอาไปได้ พี่น้องครับพระเยซูคริสต์กำลังตรัสว่าอย่าเอาทรัพย์สมบัติเก็บไว้เพื่อตัวเอง เก็บไว้ในโลก ไม่ให้ใครเลย นะครับเหมือนคริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าต้องการที่จะสนับสนุนต้องการที่จะใช้นะกำลังทรัพย์ แต่เราไม่ให้เราไม่ถวายเราไม่มีส่วนเราเก็บไว้ตัวเราเองพระเจ้าบอกว่า อย่าทำแบบนั้น เพราะว่าวันหนึ่งมันก็จะถูกขโมยไปก็คือก็จะกลายเป็นของคนอื่นนะ นะวันหนึ่งมันก็จะเสียสูญเสียมูลค่าไป นะแต่พระเยซูคริสต์ตรัสว่าจงสะสมทรัพย์สมบัติของพวกท่านไว้ในสวรรค์ก็คือ มีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้ามีส่วนในการประกาศข่าวประเสริฐพี่น้องครับวันหนึ่งเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราไปอยู่ต่อจำพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยความเชื่อของเราที่เราได้รับความรอดพระเจ้าก็จะถามเราว่า นี่ ทรัพย์สมบัติเงินทองที่เราอวยพรเราประทานให้เนี่ย เจ้าเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมี ส่วนในภารกิจของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐมากน้อยอย่างไร เรามีส่วนในการถวายเพื่อ คนจะได้รับความรอดมากน้อยอย่างไรเงินทองที่เรามีเนี่ยจะช่วยให้งานของพระเจ้าทำให้ เกิดการประกาศแล้วก็ผู้คนได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐมากน้อยแค่ไหนอย่างไรพี่น้องเราจะรายงานต่อพระเจ้าอย่างไรเราจะบอกกับพระเจ้าเราจะ รายงานต่อพระเจ้าอย่างไรณเวลานี้พี่น้องครับ เราจะไม่หลงลืมไปว่าวันหนึ่งเราจะต้องรายงานตัวต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราก็ต้อง รายงานถึงสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ว่าเรามีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้าอย่างไร พี่น้องครับ เราจะ ทำงานหาเงินเพื่อที่จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีเพื่อที่จะแบ่งปันแล้วก็เป็นพระพรต่องานของพระเจ้าเป็นพระพรต่อคนที่ ต้องการข่าวประเสริฐต้องการการช่วยกู้ให้รอดเอเมนนะครับเราจะไม่ ทำมาหากินเพื่อที่จะมีรถหรูมีรถมีบ้านใหญ่โอ้กินอยู่สบายแล้วก็หลงลืมคนรอบข้างไปไม่ใช่เห็นไหมครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าชีวิตนี้คุณอยู่เพื่ออะไร ชีวิตนี้เราอยู่เพื่ออะไร เป็นคำถามที่เราก็จะต้อง ตอบคำคำถามนี้ ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปรายงานตัวต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าในวันนั้น เราจะต้องตอบคำถามนี้ในเวลานี้เพื่อที่เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างที่พระเจ้าประสงค์ อย่างที่พระองค์ทรง จัดเตรียมแล้วก็ พระองค์ทรงวางแผนไว้ เห็นไหมครับเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนรอบข้างเพื่อข่าวประเสริฐเพื่อคนจะได้รับความรอดเพื่อบอกความจริงนะในพระนามของพระเจ้าเราเห็นผู้ประพันธ์ คนนี้ได้บอกว่านี่คือความจริงที่มาประกาศเพื่อที่จะให้คนพี่น้องเราอยู่ในโลกนี้เพื่อที่จะประกาศความจริงให้กับผู้คนได้รู้เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ไหม เราอยู่ในโลกนี้เพื่อเงินทองหรือเพื่อพระนามของพระเจ้า พี่น้องครับบางทีเราก็บอกว่าโอ้เราอยู่เพื่อพระเจ้าอยู่เพื่อพระเยซูอยู่เพื่อคริสตจักรอยู่เพื่อกันแต่ว่าพฤติกรรมการกระทำของเราเนี่ยที่จะเป็นคำตอบจริงๆว่าเราอยู่เพื่ออะไร ในเวลาของเรา ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เรามีกี่ชั่วโมงที่ จัดไว้เพื่อประกาศหรือเพื่อทำงานเพื่อที่จะมีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้า ใน สิ่งที่เราครอบครองอยู่ เรามี อะไรบ้างที่เราครอบครองเพื่อที่จะให้ มีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้าบ้านของเราที่เราครอบครองอยู่นะที่เราอาศัยอยู่จะเป็นบ้านที่เชิญชวนเพื่อนคนรอบข้างมาเพื่อที่จะฟังข่าวประเสริฐเพื่อที่จะ แบ่งปันข่าวดีให้กับเขาหรือเปล่า ที่ทำงาน ของเรานะ คนรอบข้างเพื่อนเรา ทำงานในที่ทำงานของเราเพื่อที่จะให้คนรอบข้างคนในที่ทำงานเนี่ยได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐไหมพี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้เป็น เป็นเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของภาคปฏิบัติเรื่องของวิถีชีวิตเนี่ย เราอยู่เพื่ออะไรเนี่ยมันจะเป็นคำตอบ ถูกไหมครับนะยานพาหนะที่เรามีรถที่เรามี เราใช้เพื่อตัวเราเองหรือว่าเราใช้เพื่อที่จะ นำคนรอบข้างเนี่ย ไป แสวงหาพระเจ้าไปพบพระเจ้า เราอยู่เพื่ออะไร อยู่เพื่อชื่อเสียงกิตติยศหรือว่าพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเพื่อให้คนยกย่องเราหรือว่ายกย่องพระนามของพระเจ้าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้ตอบเนาะพี่น้องเราก็ ตอบคำถามตรงนี้ก่อนที่เราจะไปอยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าว่า เราอยู่ในโลกนี้เพื่อพระเยซูอย่างไรบ้าง จะสะสม จะสะสมทรัพย์ในสวรรค์ได้อย่างไร พี่น้องครับเราจะสะสมทรัพย์ของเราในสวรรค์ได้อย่างไร เรา จะสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ได้ด้วยการถวายด้วยการ มีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้าและฉันจะทำธุรกิจนี้เพื่อที่จะมีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้านะผลประกอบการกำไรที่ได้ธุรกิจใดจากธุรกิจนี้ ก็ถวายเพื่อพระเจ้า พี่น้องครับผมรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็ เอ่อ เป็นเป็นพระคุณของพระเจ้าเป็นคำ ตอบที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อนักธุรกิจที่สนับสนุนพันธกิจของพระเจ้า เพราะว่ามีนักธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ได้ มาพูดมาคุยว่าเขา ทำกิจการ เพื่อพระราชกิจของพระเจ้า ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ฉะนั้นอาจารย์ทำงานของพระเจ้าอาจารย์ทำพันธกิจของพระองค์ มีอะไรต้องสนับสนุนต้องช่วยบอกมาเลย แล้วบางคนก็บอกว่า อาจารย์ หนูจะถวายหนูจะเป็นพระพร หนูจะทำเต็มที่ เพื่อมีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้า เรื่องนี้คือคำตอบที่พระเจ้าประทานให้และเราก็รู้ว่านี่คือการสะสมทรัพย์สมบัติในแผ่นดินสวรรค์ แล้วก็วันหนึ่งที่คนเหล่านี้ได้จากโลกนี้ไปอยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พระองค์ก็จะ ตรัสกับคนเหล่านี้ว่า เจ้าเป็นบ่าวที่สัตย์ซื่อ เจ้าครอบครองในในโลก นะ แล้วก็มีส่วนในการลงทุนในการ สะสมทรัพย์สมบัติในแผ่นดินสวรรค์ เรื่องนี้คือสิ่งที่เราอยากจะเห็น ในเวลานี้ คือไม่ต้องรอให้มีเงินมีทองเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องเราจะสะสมทรัพย์สมบัติได้ โดยเริ่มต้นจาก สิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งที่พระเจ้าให้เรามีในเวลานี้นะครับให้กับพระองค์เลย และเราก็จะ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่เนี่ยก็บอกว่าพระองค์จะเพิ่มพูนในบัญชีของท่าน ไม่ใช่บัญชีธนาคารนะในโลกนี้นะแต่เป็นบัญชีที่บันทึก สิ่งที่คนที่ถวายเนี่ยนะครับได้ถวายในแผ่นดินสวรรค์คือบัญชี ทรัพย์สมบัติในสวรรค์พระองค์จะเพิ่มพูนในบัญชี พระองค์ไม่ต้องการให้เรา ยากลำบากนะถวายให้กับพระเจ้าแล้วต้องอดต้องลำบากไม่ใช่พระองค์จะให้เพิ่มพูนในบัญชีในแผ่นดินสวรรค์ จะบอกคนรอบข้างให้เชื่อพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องครับเราจะบอกกับคนรอบข้างให้มาสะสมทรัพย์สมบัติในแผ่นดินสวรรค์มาอุทิศถวาย เพื่องานของพระเจ้าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับแต่ในเวลานี้ที่เรารู้แล้วว่า พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราสะสมทรัพย์สมบัติในแผ่นดินสวรรค์ไม่ใช่ในโลกใบนี้เพราะว่าวันหนึ่งเราจากโลกใบนี้ทรัพย์สินเงินทองก็ไปอยู่กับคนอื่น ถ้าเราถวายให้กับพระเจ้ามีส่วนในพระราชกิจของพระเจ้าเนี่ยเราใช้ในโลกนี้อย่างสุขสบาย แล้วก็ส่วนที่มากกว่าที่เราจะใช้ในโลกใบนี้คือ สิ่งที่เราจะ ถวายแล้วก็เพื่อสนับสนุนกับพระเจ้าเราทำอย่างนี้ชีวิตของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวไปในระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นคนรอบข้างที่เห็นโอ้คนนี้ก็ถวายแต่มันทำไมยิ่งถวายยิ่งมั่งคั่งขึ้นยิ่งถวายยิ่งมีความสุขยิ่งถวายยิ่ง ได้ พระผล การงานหนังก็เกิดผลในทุกๆด้านพี่น้องคนรอบข้างเมื่อเห็นเขาก็จะเปิดใจเราก็เพียงแค่บอกว่าพระเยซูคริสต์ให้เราสะสมทรัพย์สมบัติในแผ่นดินสวรรค์ แล้วชีวิตของเราก็ราบรื่นแล้วก็มีความชื่นชมยินดี เมื่อเขาเปิดใจเขาก็จะให้พระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วก็เขาจะมีส่วนในการ สะสมทรัพย์สมบัติในแผ่นดินสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเราให้สามารถที่จะ ตระหนักอยู่เสมอในความจริงเหล่านี้ ที่เราจะ ทำงานประกอบอาชีพ ทำทุกสิ่งอย่างเพื่อมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป